บ้านและสวนทีวีสัปดาห์นี้นะครับโบจะพามาดูบ้านหลังใหญ่ที่ทุกห้องเนี่ยมีความเป็นส่วนตัว และเขายังมีพื้นที่ส่วนรวมนะครับให้สมาชิกทุกคนเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกันได้แบบเต็มที่เลยนะครับ
ตัวอาคารเนี่ยเราใช้ที่ประมาณครึ่งหนึ่งครับ อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสวน ถ้าเมื่อออกไปตรงนู้นแล้วเนี่ยแล้วมองกลับเข้ามาเนี่ยผมว่ามุมนั้นนะคือมุมที่สวยที่สุดของบ้าน เราก็จะรู้สึกว่าเราอะไม่อยากคลาดสายตาจากเขาแม้แต่นาทีเดียว เราเห็นเขาเดินไปเดินมา เราเห็นเขาโตขึ้นอะเราก็มีความสุขแล้วครับ
ถึงแล้วโหหลังใหญ่มาก
ครับ
นี่คือบ้านสวยของเราที่พาคุณผู้ชมมาดูกันนะครับ ออกแบบโดยนี่วินจาก WARchitect สวัสดีวินด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
บ้านหลังนี้บอกก่อนนะครับ เป็นบ้านที่มีความโปร่งโล่งสบายๆ คนชอบบ้านสไตล์นี้เนี่ยจะต้องถูกใจบ้านหลังนี้แน่นอน เอาจริงเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะตรงเนี้ย
ใช่ครับเดี๋ยวนี้บ้านนะครับมักจะไม่ได้โชว์ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้และให้คนข้างนอกเห็น
ครับ มันต้องค่อยๆค้นหาเข้าไป
อ่า ใช่ครับเหมือนเราด้านที่สวยที่สุดเนี่ย
ครับ
หันเข้าหาส่วน private ของเรา
นี่
แล้วเราเหลือแค่ว่าตรงเนี้ยให้พอมีฟังก์ชันจอดรถได้แล้วคือเริ่มจากว่าที่ดินใหญ่มากครับไร่ครึ่งแล้วผมก็มาดูว่าไร่ครึ่งกับบ้านที่มีฟังก์ชันประมาณ
ครับ
1,100 2 ชั้นเนี่ย
ครับ
มันจะใช้ที่ดินไม่ถึง 50%
พื้นที่ใช้สอย 1,100 เลยเหรอ
อ่า ใช่ครับพอเรามาฟังดูว่ามีกี่ห้องนอนกี่ห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นหลักพันแน่ๆ
ครับ มันต้องประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่ครับกับ2ชั้นเนี่ยมันน่าจะใช้ที่สัก200-300 วาแต่ทีเนี้ยเรามีที่ต้องไล่ครึ่งเนี่ยมันก็คือเหลือเกินครึ่งแน่นอน
ครับ ไรครึ่ง บ้านหลังนี้อยู่กันกี่คนวิน
อยู่กันก็คือมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกเนี่ยสองท่านเนี่ยก็คืออายุโตเป็นวัยรุ่นแล้วอาจจะเรียนจะจบแล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับ โตแล้วอ๋อ เอาโซนแรกตรงนี้ก่อนเลยการออกแบบโรงจอดรถตรงนี้จอดได้กี่คันและการวางคอนเซปต์เป็นยังไงบ้างพี่วิน
ครับ ลงรถเนี่ยเราจะเข้าจากทางข้างๆของบ้าน
อืม
ทีนี้สินแสก็เลยบอกว่าโอเคใครเข้าข้างๆอย่างเงี้ยได้แต่ว่าต้องมีองศาที่ถูกต้องครับ
ครับ โอ้โหอันนี้แหละยาก
ก็เลยมีองศาที่ไม่ขนานกับที่ดินเกิดขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดพี่โบดูที่ข้างล่างดีๆครับจะเห็นว่าทำไม cobblestone ชิ้นแรกอ่ะมันเหลือน้อย
อ๋อ
แล้วพอดูไปเรื่อยๆครับชิ้นมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันไม่
นี่มันไม่ได้ขนานกันนี่มันเอียงเข้าไป
ได้ขนานครับ ไอ้ตัวเนี้ยกับหน้าบ้านเนี่ยไม่ขนานกันแต่พอเราดูอย่างเงี้ยครับด้วยขนาดที่
ครับ
over scale อย่างเงี้ย
ครับครับ
มันทำให้เราดูไม่ออกว่ามันบิดอยู่ไอ้ฝ้ากับผนังเนี่ยครับมันเป็นวัสดุไม้เทียมครับเพราะว่ามันอยู่ภายนอก
ดูไม่ออก ครับ อ๋อนี่คือไม้เทียม
เดี๋ยวมันต้องโดนแดดโดนฝนมันจะโก่งใช่ไหมครับแล้วพอเราทำเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ผมก็เลื้อยลงมาแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นเราเห็นเป็นครีบอันนี้ครับประโยชน์แรกก็คือใช้บางรอยที่ไม้มันแหลมๆ
ครับ ครับ
สองก็คือใช้ซ่อนไฟได้นะครับแล้วก็สามก็คือมันใช้ซ่อนไอ้ตัวบานพับของบานประตูนี้ด้วยเพราะบานประตูนี้สูงประมาณ4
อ๋อ
เมตรกว่าครับ
เออเราไม่ค่อยเห็นประตูเข้าบ้านใหญ่ขนาดนี้นะวินเนาะ
อ่า ใช่ครับจริงๆอ่ะประตูที่ใหญ่อ่ะความยากอันหนึ่งคือ มันจะบิดห่อได้ครับ
อืมครับ
มันโก่ง
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าบานพับไม่ดีเนี่ยมันก็จะตกได้
ทีนี้การเปิดปิดมีปัญหาแล้ว
ครับ เราเลยต้องใช้เป็นบานหมุนครับ
ครับ
ซึ่งบานนี้มันทำจากวัสดุเป็นไม้เทียมเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วข้างในเนี่ยมันเป็นโครงเหล็กครับ
ครับนี่ไงเส้นนี้คือทั้งอันเลยขึ้นไปข้างบน
นะฮะ แล้วเป็นโครงเหล็กไม่พอพี่โบจะเห็นตรงนี้นิดนึงผมเอาอลูมิเนียมมาดามข้างในอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันไม่แอ่นครับ
ครับ เพิ่มความแข็งแรง อ๋อ
นะครับแล้วก็ต้องใช้เป็นตัวโช้คแบบนี้ครับ
อืม ครับครับ
มันจะทำให้เราไม่ต้องกลัวเรื่องประตูบานตกแล้วพอเราเปิดค้างสุดเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ ไม่อย่างนั้นขนของเข้าบ้านก็ต้องเฮ้ยกันมือ
อืมโอเคครับ ไม่งั้นมันจะปิดเข้าปิดเข้าตลอด
กันไปกันมาอันนี้ครับก็คือสวยด้วยแล้วก็ฟังก์ชันด้วยของเข้าใหญ่ก็เปิดได้2บาน
โอ้โห ก็คือไม่ว่าของเล็กของใหญ่ยังไงเข้าประตูนี้สบายๆได้แน่นอน
ครับ ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าทางเข้าบ้านแค่ห้องแรกเป็นเหมือนมัดรูมเนาะ
ครับ
เอาไว้ถอดรองเท้าเก็บรองเท้าเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเพดานสูงมากคุณผู้ชมตั้งแต่เราเดินเข้ามาเลยเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่ครับจากนี้ไปถึงเพดานอ่ะ
ครับ อันนี้น่าจะ5 เมตรครึ่งครับ
ซึ่งสูง
คือส่วนหนึ่งอ่ะเพราะว่าตรงนี้มันมี step ด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ตรงนี้เรายกสูงด้วยเพื่อให้มันต่อเนื่องกับห้องรับแขกครับ
ครับ ครับ
คือประตูมันก็มาซะขนาดนี้แล้ว
ใช่
ถ้าเข้ามาแล้วมันดูเตี้ยๆมันก็ไม่ว้าวจะมันต้องขยายความ
<laughs> จริง ครับ
ว้าวไปเรื่อยๆครับ
มันต้อง เหมาะสมซึ่งกันและกันไปเราพาไปดูห้องข้างในต่อครับ
ครับ
ขอมาดูในตัวบ้านหน่อยนะครับโห
ครับ
นี่ไงนี่คือสิ่งที่เราอยู่หน้าบ้านเราไม่เห็นเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเนี้ย
คือ ใช่ครับ
คือสวนใหญ่มากๆครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันในเรื่องของความโปร่งความโล่งของบ้านหลังนี้เอาห้องนี้ก่อนดีกว่ามาถึงปุ๊บเราเจอห้องรับแขกก่อนเลย
ครับ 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 คือ
จุดแรกไปเลยฮะ
ในภาพรวมนะครับอาจจะเล่าว่าบ้านที่สมมุตินะครับว่า owner อายุ40 30แล้วมีลูกน้อย
ครับ
กับบ้านที่ owner อายุประมาณหนึ่งแล้วก็ลูกก็คือแบบว่าโตแล้วผมอาจจะมีความคิดในการออกแบบที่อาจจะคนละแบบ
อืม โตแล้ว ครับ
นะครับอันนี้ก็คือโอเคความ grand ความโออาแล้วก็เข้ามาเนี่ยความเป็นสัดส่วนนะมันอาจจะมากกว่า
ครับ
ก็คือตรงนี้เราอยู่ในห้องที่เป็นเหมือนรับแขกใช่ไหมครับสมมติว่ามีแขกไม่สนิทแขกของลูกแขกของคุณพ่อแต่คนที่กินข้าวก็ยังโอเคอยู่โทนสีเนี่ยหลังนี้ครับจะเป็นลักษณะว่าไม้กับขาวเนี่ยเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็มีดำตัดบ้าง
อืมอืม
ส่วนหนึ่งก็เป็นฮวงจุ้ยของลักษณะคนจีนด้วยครับแล้วก็เราอยากให้มันรู้สึกดูรีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับแล้วก็ความโปร่งนะครับก็ทะลุเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นทิศเหนือใต้ครับ
ครับ
ในวันไหนที่เราไม่ได้อยากเปิดแอร์เนี่ยเราก็เลื่อนบานเลื่อนพวกนี้นะครับ3บานก็เปิดได้2ใน3การ ventilation ก็จะดีครับ
ครับ
แล้วผมคิดว่าความสูงเนี่ยในลักษณะประมาณ 5-6 เมตรเนี่ยเหมือนเยอะนะครับแต่ถ้าเราลองไปดูพวกบ้านที่มี Open to Below จริงๆอ่ะ
ครับ
บางทีมันสูงกัน 7-8 เมตรเลยนะครับ
บางทีสูงกว่านี้ด้วย
ใช่ครับผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นความดูโปร่งอาจจะดู over scale นะแต่เป็นการ over scale ที่เหมาะสมไปในทุกๆส่วน
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยพอประตูกระจกทุกอย่างมันกว้างขวางขนาดนี้ถ้าเปิดเต็มๆลมต้องดีมากๆคุณผู้ชม
ครับ
แล้ววิวดีมากฝั่งนี้ก็เห็นสวนฝั่งนี้ก็เป็นสวนซึ่งสวนนี้ออกแบบโดยคุณเต็นท์
ครับ ใช่ครับ Triple Tree ใช่ครับ
Triple Tree เป็นคนออกแบบด้วยซึ่งก็เป็นคนคุ้นเคยในรายการของเรานะครับแล้วนอกจากห้องรับแขกเนี่ยแปลนชั้นหนึ่งเป็นอะไรบ้างครับ
นะครับ พอเข้าปั๊บเป็นรับแขก
ครับ
ถ้าสมมุติว่า อยากจะไปสังสรรค์ปาร์ตี้ครับก็ถัดมาเป็นห้องร้องคาราโอเกะ
ครับ ก็คือออกปีกขวานี่ไปเลย
ใช่ครับเป็นห้องร้องเพลงดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนฟิตเนสออกกำลังกาย
ครับ
ซึ่งมันก็จะเป็นกระจกที่เข้ามุมครับแล้วก็เปิดออกจากมุมได้ด้วยนะครับ
โอ้โหห้องนี้แบบเหมือนหลุดมาจากหนังสือเลยอะวินทุกอย่างเนี้ยบไปหมดเลยอะเดี๋ยวให้วินอธิบายและการออกแบบในส่วนของห้องทานข้าวแล้วก็
ครับ
pantry ด้วยครับ
ครับคือตัวโทนสีครับเราก็ continue ต่อเลยครับเมื่อฝ้าเนี่ยเทาอ่อนและพื้นเทาอ่อนแล้ว
ครับ
ผนังเนี่ยก็ต้องค่อนข้างมีสีสันหน่อยนะครับผมก็เลยเลือกเป็นว่าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยตัดกับสีดำก็คือเสาอลูมิเนียมส่วนของตัว pantry island เนี่ยอันนี้เป็นหินจริงคือพอเป็นหินจริงเนี่ยคนจะกลัวเรื่องคราบน้ำครับ
ครับ
ดังนั้น choice เราอะจะเหลือไม่ค่อยเยอะซึ่ง choice ที่ดีที่สุดอะคือหินแกรนิตครับเรามีโอเคขาวเทาดำแล้วคุณพ่อเจ้าของบ้านนะครับไปเลือกโต๊ะอันนี้มาเป็นไม้มะค่า
ครับ นี่ ขายให้หน่อยนี่คุณพ่อเขาเลือกมาเอง
นะครับ คุณพ่อเลือกมาแล้วผมก็ตอนแรกอะผมก็เหมือนกับว่ากังวลเล็กน้อยว่าสีมันโดด
นี่ ครับ ครับ
ผมก็เอ้ยแต่ว่ามันก็ดูทำให้ขอบที่มันมีความดูธรรมชาติด้วยไม่ใช่ว่าตัดมาเป็นเหลี่ยมๆขอบเดี๋ยวคุณพ่อบอกว่ามันเป็นการพ่นไฟด้วยให้มันมีสีดำตัดผมก็เลยพยายามจะเลือกโคมไฟที่มัน
ครับ
match ครับก็เลยไปเจออันนี้แหละมันทำจากหนัง
ครับ เท่มากอ่ะ
แล้วมันทำเป็นเหมือนรูปเข็มขัดผมว่ามันก็ดูไม่แข็งดีฮะสีกับฟอร์มอะมันดูเข้าไปกับอันนี้
ครับ
ก็เลยเลือกอันนี้มาเป็น art piece ในบ้าน
แค่ห้องนี้ก็น่าใช้งานแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนเป็นครัวฝรั่งก็คือทำไม่ได้จริงจังมากแต่ถ้าเราต้องการทำจริงจังมีห้องเป็นครัวไทยด้วย
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ
ไปดูกันครับ และนี่คือครัวไทยครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าสวยมากนะครับสวยแบบนี้โจทย์เจ้าของบ้านเขาให้อะไรมาทำไมถึงออกมาเป็นลักษณะแบบนี้พี่วิน
ครับ ครับ จริงๆโจทย์ก็กว้างๆครับก็คืออยากให้ได้ครัวที่มันใช้งานได้ดีครับแล้วก็อาจจะประสานกับเรื่องฮวงจุ้ยบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อมีอยู่เหมือนกัน
อย่างเช่นทิศเตาไฟทิศน้ำค
คืรับ
อตามหลักฮวงจุ้ยทั่วไปครับเขาจะไม่ให้เตาไฟกับน้ำครับอยู่ตรงข้ามกัน
ครับ
แล้วก็ห้ามอยู่ข้างกันด้วยนะครับ
อ๋อเหรอ
ต้องวางเป็นตัว L แบบนี้
อ๋อโอเค
นะฮะแล้วก็เมื่อตรงเนี้ยมันต้องอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
ต่อมาก็คือพฤติกรรมของคนเวลาที่เดินเข้าตู้เย็นนะครับจะเดินตรงมาเลยเปิดขวาก่อนซึ่งทำเลเนี้ยก็เหมาะที่สุดครับ
แค่ห้องครัวยังกว้างใหญ่หรูหราไฮโซขนาดนี้สวยมากครับไปเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นๆกันดีกว่าไปครับพี่วิน
ครับ
นี่เดี๋ยวเราไปตรงนี้ต่อใช่ไหมพี่วิน
ครับใช่ครับ
นี่คือมีตรงนี้คือจะมีห้องอะไรบ้างครับ
ครับก็มีซักรีดเก็บของนะครับแล้วก็พอพ้นประตูนี้ไปก็จะเป็น
ครับ
walk in แล้วก็เป็นห้องนอน master แหละครับ
อ๋องั้นขอไปดูหน่อยนะ
ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่ครับ
ครับผมแสดงว่าห้องเก็บของจะอยู่ห้องนี้
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับและนี่ก็มีประตูจริงๆเป็นส่วนตัวเนาะ
ครับ ใช่ครับเนี่ยพอเข้า
ก็คือจริงๆถ้าคุณพ่อคุณแม่เข้ามาปิดเนี่ยก็จะเหมือนเป็นที่ของเขาเลย
ครับใช่ครับ แล้วก็เราก็มีตัวระแนงเนี่ยครับเพื่อให้เรารู้สึกว่ามันดูส่วนตัว
ครับ
เพราะว่าเราเอาห้องนอนมาไว้ชั้นล่างนะครับ มันก็จะเจอกับตรงที่เป็นแบบ
ครับ
public เลย
ครับ
นะครับ ผมก็เลยคิดว่าระแนงเนี้ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้น
พี่วินครับแล้วห้องนี้คือห้องอะไรครับ
ครับอันนี้เป็น walk-in closet ครับ แล้วก็เชื่อมกับห้องน้ำ master ครับ
ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
ครับ ซึ่งไฮไลท์ของมันก็คือคอร์ดครับ ห้องน้ำแล้วเรามีบานกระทุ้งเล็ก ๆ มันก็จะรู้สึกว่าอุดอู้ใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็อยากให้กระจกมันใหญ่ไปเลยแล้วเราก็ไปทำกำแพงอยู่ข้างนอกอีกชั้นหนึ่งครับ
ครับ
เวลาข้างนอกมันฝนตกแดดออกเนี่ยเราก็จะเห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอยู่ พอตอนกลางคืนก็เปิดไฟ up ขึ้นไปอย่างเงี้ยผมว่ามันจะทำให้ดูดี
ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นะครับ โหเป็นห้องที่น่านอนมากเลยอ่ะมันมีความรู้สึกแบบสีสันด้วยโทนสีนะมันผ่อนคลายเหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
มีโจทย์ไหมครับสำหรับห้องนอนห้องนี้
ครับจริงๆก็ไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่ผมคิดว่าห้องนอน
ครับ
master ก็น่าจะได้มุมที่ private แล้วก็ดีที่สุดอีกมุมหนึ่ง
ครับ
ก็คือเป็นมุมที่เราติดสวนตรงนี้เลยครับ
ติดสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ครับก็คือข้างหนึ่งเป็นสระข้างหนึ่งเป็นสวนเนี่ยเหมือนรีสอร์ทพูลวิลล่า
ไหนๆพูดขนาดนี้เปิดให้ดูเลยดีกว่า
เปิดได้ครับ ครับ
เนี่ย
คือไอตัวระแนงอันเนี้ยนะครับ
ครับ
มันเป็นอลูมิเนียมครับผมใช้ขนาด1คูณ4นิ้ว
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้ามันลึกไปกว่านี้ มันจะดูบึกบักไป
อืม
หนาก็ไม่ดีนะฮะถ้าลึกไปก็ไม่ดี
ครับ
นะครับแต่ถ้าน้อยกว่านี้มันจะพลิ้วเพราะว่าพี่จะเห็นว่าข้างบนถึงข้างล่างอะครับ ก็คือ4เมตรเนี่ยนะฮะผมไม่มีเส้นคาดเลย
สูงอยู่
คือถ้ามีอะผมบอกเลยว่าจบนะคือถ้าบอกว่า
ครับ
เราไปมีโครง add ไปเรื่อยๆครับ
ไม่สวย
ไม่ได้ครับมันต้องประมาณนี้แล้วก็เนี่ยมันแข็งแรงครับ
อืม ครับ
เวลาเราอยู่ข้างในเรามองออกไปตามรูเราก็จะรู้สึกว่ามันโปร่งอยู่
จริง
แต่คนข้างนอกอะถ้าเขามองเข้ามาเขาก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็น
มืดๆมองไม่ค่อยเห็นเหมาะเป็น master bedroom เพราะว่าวิวดีมากและในส่วนของวัสดุที่เราใช้ในห้องนี้เนี่ยจากหินที่เราเห็นข้างนอกเป็นสีดำตอนนี้จะเห็นเป็นสีขาวแล้วมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยเนาะ
ครับ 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 ใช่ครับมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็จะมีบัวบ้างครับปกติงานผมก็จะไม่ได้
ครับ
มีคิ้วบัวอะไรแต่เนี้ยเป็นห้องนอนผู้ใหญ่ก็จะมีเล็กๆน้อยๆแล้วก็หินอ่อนก็จะเป็นสีขาวครับเพราะว่าเราไม่ต้องใช้งาน
อืม ครับ
heavy duty อะไรแล้วแล้วก็ให้มันดูโปร่งๆเข้ากับโทนรวมๆครับ
ครับ เน้นการพักผ่อนจริงๆนะครับและนี่ก็คือ
ครับ
Master Bedroom ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อที่ชั้น2ดีกว่าไปพี่วิน
ครับ
เนี่ย รู้สึกเลยว่าไอ้พวกบันไดแบบนี้มันเป็นเหมือน signature ของ WARchitect เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับแล้วก็จริงๆมันยากด้วยครับวิศวกรออกแบบมาพอมาขึ้นโครงหน้างานอ่ะก็ยังต้องมีการ
ครับ ไม่ง่าย
adjust อีกทีครับ
ให้มันพอดี
เพราะจริงๆมันไม่พังฮะแต่มันจะสั่นแต่ถ้าเราเดินเนี่ยผมว่าเนี้ยโอเคแล้วมัน
ไม่รู้สึกพี่ไม่ได้รู้สึกว่าสั่น
จูนมาแล้ว ใช่ใช่ครับความยากความท้าทายของมันคือบันไดพวกนี้ถ้าจะให้มันบางอะครับ
ครับ
มันต้องเป็นเหล็ก
อืม
ปูนเนี่ยมันจะอาจจะทำได้นะครับแต่คานหนาเท่านี้เราต้องการแค่ประมาณนี้ครับ
ครับ หนาไปก็ไม่สวย
หนาไปไม่ได้เลยครับเพราะเราต้องการโชว์การพับผ้า แล้วมันต้องดูผอมนิดนึงแต่เหล็กเนี่ยประเด็นคือมันชอบสั่นครับ
เวลาเดินมันจะตึง
มันจะตึง มันก็ต้องมีบ้างแต่ไม่ใช่ว่าเดินแล้วมันยวบเลยครับเพราะว่าอย่างบันไดตัวเนี้ย
ครับ
floor to floor เราสูงมากครับฝ้าเราสูงมันใช้บันไดต้องประมาณ28ขั้นนะครับ
ครับ ซึ่งเยอะมาก
ซึ่งเยอะมากพอเป็น28เนี่ยมันเกินไปก็เลยคุยกับวิศวกรว่าขอแอบ6ขั้นสุดท้ายนะครับตั้งแต่ขั้นนี้นะครับ
ครับ
6ขั้นสุดท้ายเนี่ยเรายิงเข้ากับข้างๆไปเลยครับ
อ๋อมันจะติดตรงนี้แล้วติดคานนี้ละ
มันก็เลยไม่ได้เยอะอย่างที่คิดจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือกำแพงนี้ครับ
ครับ
คือเห็นว่ามันโล่งๆอยู่เงี้ยเอาจริงๆแล้วมันอาจจะยังไม่
เออ
100% ครับ
ครับ
มันยังขาด painting ที่เอามาติด
อ๋อมีงานอาร์ตอะไรอีก
คือคุณพ่อเขาสะสมด้วยผมเตรียม tack light พร้อมฮะ
ให้มันดูมีความพิเศษไม่ได้แบบเรียบแบบนี้คือเรียบแบบนี้ก็สวยนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้ามีงานศิลปะมันจะเด่นออกมาเลย
ครับ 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 ใช่ครับ
และนี่ก็คือห้องลูกๆนะครับจะมี2ห้องฝั่งนี้
ครับ
เราขอเข้าไปดูห้องนี้ได้ไหมอ่ะพี่วิน
ได้ครับผม
โอเคครับอันนี้ลูกสาวแน่นอนห้องนี้
ครับ
คือจริงๆไม่ต้องบอกก็ได้เราสังเกตได้เลยถึงความแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงหน่อยห้องนี้
ครับก็จะดูสีอ่อน
นะครับ
soft ๆหน่อยโคมไฟดูหวานหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ เป็นห้องที่น่าอยู่อีกหนึ่งห้องครับเพราะว่าห้องนี้ก็จะได้วิวสวยๆของด้านสวนเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับทั้ง
ก็คือ facade ตรงนี้เราเปิดได้เลยอ่ะเจ๋งมาก
ครับ ใช่ครับคือทั้งสองห้องเนี่ยจะได้วิวคล้ายๆกันครับก็คือเห็นสวนเห็นสระว่ายน้ำเห็นส่วนกลางนะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวบานเฟียมอลูมิเนียมจริงๆธีมของมันนะครับถ้าดูจากภายนอกเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าส่วนนอนเนี่ยจะเป็นกล่องที่มีระแนงอลูมิเนียมสีน้ำตาลเนี่ยชัดเลยครับคือเข้าใจง่ายมากถ้าเราเห็นจากภายนอกนะฮะก็คือมีกล่องไม้นี้กับกล่องไม้อันนี้อยู่ข้างล่างแล้วส่วนไหนที่เป็นส่วนไอ้
ครับ ครับ อืม
public เนี่ยก็จะเป็นกล่องกระจกที่เป็นขอบดำๆผมก็ต้องการเน้นไอ้ตัวภาษาเราเนี่ยให้มันชัดแต่ว่าเรื่องนอกจากความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ยบางทีอยากจะชมวิวก็เปิดได้ครับ
รับลมก็ได้ได้เดินออกมาดูธรรมชาติอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าทำให้ห้องนี้มันไม่รู้สึกอึดอัดด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ห้องผู้ชายของลูกชายจะต่างกับห้องลูกสาวยังไงอะวิน
ครับ จริงๆจะเป็นเรื่องโทนสีครับสมมุติว่าอันนี้อาจจะเป็นเหมือนว่าทริคเล็กๆน้อยๆก็คือถ้าเราออกแบบห้องแล้วอยากให้เป็นสีเดียวกันหมดนะครับบางทีสีเดียวกันแล้วอะ
ครับ
texture หรือว่าสเกลของของอาจจะต้องต่างกัน
ครับ
อย่างเช่น HMR มันก็จะมีทั้งลายที่นูนมากลายที่ถี่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
หรือว่าลามิเนตก็อาจจะเป็นลายผ้า เราก็เอาของพวกนี้มาผสมกันคือสีเดียวกันอะแต่มันดูแล้วมันไม่ดูน่าเบื่อใช่ครับ
texture ไม่เหมือนกัน หรือว่าตัววัสดุเนี่ยจะแบ่งเรียกว่า character ของตัวเจ้าของห้องได้เลยนะครับผม ตอนนี้เรามาถึงแล้วนี่คือห้องนอนแขกใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นห้องอเนกประสงค์ในอนาคตอะไรก็ได้
ห้องทำงานห้องอะไรก็ได้
ต้องบอกว่าห้องนี้มัน mood and tone ไม่เหมือนกันเลยเนาะ
จริงโจทย์จริงๆค่อนข้างฟรีสไตล์ครับผมแค่ว่าห้อง master ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นสว่างมากไปแล้ว
ครับ
แล้วก็พอของน้องๆเนี่ยก็มีความทึมลงนิดหน่อยอันนี้เราก็อยากจะได้แบบว่าดำสุดให้มันแตกต่างแค่นั้นเองครับ
เท่ๆหน่อย ครับ
ก็เลือกใช้เป็นไม้ที่สีเข้มขึ้น หรือว่าผนังลามิเนตลายไม้แล้วก็ตัวหินที่มันดูออกสีดำ
สีดำไปเลยห้องนี้อย่างที่บอกมันมีความเท่จริงๆอ่ะพื้นที่กว้างขวางสะดวกสบายมากๆก็อย่างที่บินบอกว่าในอนาคตเอาเตียงออกมันทำเป็นห้องอะไรได้อีกเยอะเลย
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับแต่ความพิเศษของห้องนี้ไม่ใช่แค่การดีไซน์ครับแต่มันคือวิวครับผม
ครับ
อ่ะบินโชว์คุณผู้ชมหน่อยคุณผู้ชมระวังแสบตานะฮะใส่แว่นกันแดดนิดนึง
อ่า
นี่ เป็นไง นะครับ เมฆก้อนใหญ่มากๆวันนี้ไม่มีใครสาบานเลยใช่ไหมฮะแต่เราอยากให้เห็นว่าวิวห้องนี้เนี่ย
ครับ
นี่คือพาโนรามาสวยจริงๆเราได้เห็นบรรยากาศของสวนแล้วก็มองไปด้านนี้ก็จะได้เห็นห้องฟิตเนสห้องอะไรด้วยวิวสวยเลยอ่ะ
ครับ คือผมชอบให้บ้านมันเหมือนกับมองไปมองมาแล้วเห็นบรรยากาศของตัวเองอันนี้เราก็ได้เห็นตรงนี้บ้านเราสวยดี
เห็นถึงกันได้ ครับ
ชื่นชมได้คนละมุมอย่างเงี้ยครับ
นี่ไงหันไปตรงนี้ก็จะเจอห้องลูกๆห้องออกกำลังห้องคาราโอเกะเห็นหมดเลยอ่ะจริงๆแล้วยกเว้นห้อง
ครับ ครับ ครับ
master เท่านั้นเอง
แล้วก็ตรงนี้กระจกเข้ามุมได้ครับมันตัวห้องฟิตเนสครับเหมือนเดิมเลยเราก็เอาเสามาซ่อนไว้ข้างใน
วิ ไฮโซ ครับโห สุดยอดอ่ะบวกกับพื้นที่ระเบียงอีกอ่ะกว้างมากห้องนี้ผมชอบหลังคาของตรงเนี้ย
หลังคา มันที่หลังคา
ก็ปูหินไปเลย
คือถ้าเราทิ้งไว้เฉยๆก็จะเป็นคราบดำเป็นรอยแตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงจริงจริงผมว่าอย่างเงี้ยมันดูแบบอยู่กับธรรมชาติดีครับ แม่วันนี้มานะครับมาในบรรยากาศฝนตกเลยเนอะพี่มินเนาะก็ได้
ครับ ชุ่มฉ่ำฮะ
อีกอารมณ์เหมือนกันผมอ่ะชอบบรรยากาศในช่วงฝนตกมากชอบดูบ้านในช่วงฝนตกเพราะว่ามันจะได้อีกอารมณ์นะเลยอยากให้บินอธิบายหน่อยละกันนะคุณผู้ชมครับว่าจริงๆแล้วด้านนอกตรงนี้จริงๆมีพื้นที่อะไรอีกบ้าง
ครับ ครับ คือตัวอาคารเนี่ยเราใช้ที่ประมาณครึ่งหนึ่งครับ
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสวนที่ landscape เขามีบ่อเต่าสนามกอล์ฟมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเมื่อออกไปตรงนู้นแล้วเนี่ยแล้วมองกลับเข้ามาเนี่ยผมว่ามุมนั้นนะคือมุมที่สวยที่สุดของบ้าน
ครับ เราจะได้เห็นบ้านเต็มๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับซึ่งผมมาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นครับก็คือคนข้างนอกโดนต้นไม้บังอะถูกแล้วไม่ต้องเห็นหรอกแต่เมื่อเราได้ไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วมองกลับมาก็สวยอย่างเงี้ยครับหรือว่าเราอยู่ในระหว่าง
ครับ ครับ
space ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นมุมนั้นเห็นฟิตเนสสมมติเราเห็นลูกวิ่งอยู่เห็นลูกว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมครับชีวิตของครอบครัวมันก็ flow เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตัว detail ของสถาปัตยกรรมเนี่ยเวลาผมออกแบบเนี่ยโอเคว่าเราต้องมีภาษาที่ชัดเจนครับอย่างเช่นอันนี้ผมเล่าว่าห้องนอนเนี่ยคือระแนงไม้
ครับ
นะครับ master นะครับก็จะเห็นว่ามันพุ่งออกไปแล้วก็ห้องนอนลูกก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีห้องข้างล่างที่เป็นตัวฟิตเนสกับตัวห้องร้องคาราโอเกะแล้วก็ข้างบนซึ่งจะใช้ภาษาเดียวกันครับแล้วก็พวก element ของ mass เนี่ยมันจะวางทับกันอยู่ครับก็คือเหมือนเป็นกล่องสีน้ำตาลเนี่ยทับอยู่ซ้อนอยู่และแม้กระทั่งสระว่ายน้ำเองนะครับพี่ก็จะเห็นว่าตัวของขอบอ่ะผมยกขึ้นมาด้วยนะครับ
ครับ สอนอยู่
คือถ้าเราจบแบบธรรมดาเนี่ยก็คือขอบจะจมน้ำ
ครับ
นะฮะหรือถ้าขอบเสมอน้ำก็ยังไม่พอครับเราต้องยอมให้ overflow ของสระเนี่ยลอดเข้าไปใต้นิดนึง
อ๋อมันลอดไปเลยเหรอ
แต่สมมติว่าพี่ดูตรงนี้พี่จะเห็นว่าเหมือนกับว่าน้ำมันเข้าไปอีกจริงๆมันเข้ามาแค่ฟุตเดียวครับ
แต่มันดูลึก
แต่นั่นคือรายละเอียด ถ้าเราไม่ทำเราจะรู้ว่าอันนี้สระอันนี้อาคารจบแล้วรู้เลยอย่างนี้
มันก็ชนกันแค่นี้
แต่พอเข้าไปนิดนึงแล้วให้รางน้ำมันซ่อนไปข้างล่างเนี่ย
เหมือนกับสระเนี่ยเหมือนน้ำมันไหลเข้าไปใต้อาคารเลยคือมาบ้านหลังนี้ตอนเราอยู่ตรงโรงจอดรถเนี่ยคือเราเดาไม่ออกเลยว่าตัวบ้านมันจะเป็นยังไงและอย่างที่วินบอกว่าบ้านเนี่ยเนื้อที่1ไร่ครึ่งเนี่ยคือเราไม่เห็นอะไรเลยครับแต่พอเปิดเข้ามาเนี่ยเราได้เห็นทีละส่วนทีละส่วนแล้วเรารู้สึกว่ายิ่งเปิดลึกเข้ามามันยิ่งว้าวในแต่ละจุดและทุกอย่างเนี้ยบหมดเลยแล้วก็ทุกห้องมีพื้นที่เป็นของตัวเองรวมถึงพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยก็กว้างใหญ่นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนักออกแบบของเราวันนี้ครับวินจาก WARchitect ขอบคุณมากนะครับวินครับงานสวยเสมอนะครับและนี่ก็เป็นบ้านสวยหนึ่งหลังที่บ้านและสวนทีวีนำมาฝากคุณผู้ชมครับ บ้านและสวนทีวีเปลี่ยนเวลาใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถชมสวนสวยบ้านสวยกันได้นะครับวันอาทิตย์ 10:15 ถึง 11:15 ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 เหมือนเดิมนะจ๊ะ